สีเสื้อใส่แล้วเพิ่มความปลอดภัย มั่นใจทุกการเดินทาง สีที่ควรสวมใส่ยามเดินทางตอนกลางคืน เพื่อเป็นจุดสังเกตและก็ลดความเสี่ยง และลดอุบัติเหตุก็คือ ลองฟังดีๆเด้อสำหรับคนที่มักเดินทางตอนกลางคืน สีเสื้อที่ใส่ก็คือ สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีเหลือง สีชมพู สีแดง สีส้ม สี สีขาว และสีที่ต้องห้าม มีสีที่ต้องห้ามพร้อม สีที่ควรหลีกเลี่ยงเพราะสังเกตได้ยากเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุก็คือ สีดำ สีเทา สีกรมท่า และสีน้ำตาล อันนี้สำหรับคนที่แบบว่ามักเดินทางตอนกลางคืน ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานน่ะ ที่มันแบบบ่ได้บ่ได้อยู่ในตัวอยู่ในตัวรถแบบเรานั่งห่าลางเที่ยมันก็เป็นจุดบอดจั่งซี้แหม ไปอั่นขี่ขี่ไปหม้องอันที่บ่มี